วันนี้จะมาทำพิซซ่าญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวมาดูอันดับแรกนะคะ แป้งนะคะ อันนี้เมย์ใช้เป็นแป้งข้าวโพดผสมกับแป้งสาลีนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีแป้งข้าวโพดใช้แป้งสาลีอย่างเดียวก็ได้นะ เมย์ใช้แป้งข้าวโพดกับแป้งสาลีอย่างละครึ่งนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ โอเค เดี๋ยวอีกนิดนึง แป้งสาลีนะ เพื่อนๆอาจจะใส่แป้งสาลีคือแป้งอะไร แป้งเป็นแป้งอเนกประสงค์ตาว่าวนะคะ แป้งอเนกประสงค์นะคะ ยี่ห้ออื่นก็ได้ หมายถึงว่าแป้งสาลีนะคะ ก็ใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์เลยก็ได้นะคะ หรือว่าสมมุติว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นโอ้ยแป้งอเนกประสงค์ตาว่าวไม่มีทำไงดี ก็ใช้เป็นแป้งเค้กก็ได้ค่ะนะคะ โอเค แล้วก็ อันนี้คือแป้งข้าวโพดนะคะ ไม่ใช้หนึ่งครึ่งครึ่งอย่างละครึ่ง สมมุติไม่มีแป้งข้าวโพดก็ใช้แป้งสาลีอย่างเดียวนะจ๊ะ แป้งสาลีบอกไปแล้วเนาะว่าเป็น แป้งอเนกประสงค์นะคะ แต่ถ้าไม่มีแป้งอเนกประสงค์ก็ใช้แป้งเค้กแทนได้นะ โอเค ต่อไปมาดูผักค่ะ อันนี้จะเป็นกระหล่ำนะคะ กระหล่ำหั่นแบบซอยนะคะ แล้วก็เป็นแครอทซอยนะคะ อันนี้เป็นน้ำอุ่นค่ะ น้ำอุ่น และนี่ก็จะเป็นผงดาชินะคะ ผงดาชิมาจากเจ้าตัวนี้ค่ะนะคะ หาซื้อได้ตาม แมคโคร แล้วก็ ฟู้ดแลนด์ก็มีนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ จริงๆแล้วมันควรต้องใส่ปลาหมึกใช่ไหม แต่พอดีเมย์ไม่มีปลาหมึกนะคะ เมย์ก็เลย ใช้เป็น ปูอัดแทนนะคะ ต่อไปไข่ค่ะ ไข่1ฟอง อันนี้จะเป็นซอสนะคะ ซอส โอโคโนมิยากินะคะ เป็นซอสที่แบบสำหรับกินกับราดทาโกยากิ ราดพวกพิซซ่าญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะคะ โอเค แล้วก็จะเป็นปลาแห้งปลาโอที่จะใช้โรยด้านบน แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือสาหร่ายที่ยังไม่ได้เอามาถ่ายเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำแป้งกันเลยค่ะ โอ้ อีกอย่างหนึ่ง นี่ด้วยค่ะ มายองเนสนะคะ โอเค QP นะคะ จะออกหวานนิดๆนะคะ ใช้เป็น QP นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมทุกอย่าง เข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ไฟปานกลางไปทางอ่อนเนาะ ทาน้ำมันให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็ แบ่ง แป้งมาครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทอด ไปเรื่อยๆนะคะ พลิกไปพลิกมา สองด้าน อันนี้กระทะขนาด 24 เซนนะ เมย์แบ่งทอดเป็น 2 แผ่นนะคะ แล้วก็เมย์พลิกไปพลิกมาด้วยการใช้กระทะ 2 ใบนะคะ ในการ พลิกเขานะคะ เสร็จแล้วพอมันเริ่มเซ็ตตัวดี เมย์ก็จะ ไม่ได้พลิกไปพลิกมาด้วยกระทะและแต่จะใช้ตะหลิวในการพลิกกลับด้านนะคะ พอสีสวยสุกเข้ากันดีก็นำมาตกแต่งนะคะ โอ้ ตามด้วย ซอส โอโคโนมิยากิ
ตามด้วยมายองเนส ปลาโอแห้ง ตามด้วย สาหร่าย